สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ้า ห่างหายไปนานแล้วจ้ะเนาะบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มารีวิว ทดลองทำต้นอ่อนถั่วเขียวนะคะเพื่อนๆ เพาะต้นอ่อนถั่วเขียวทานเองค่ะเพื่อนๆ ผักปลอดสารนะคะ ผักปลอดสารต้นอ่อน มีใบเขียวลำต้นสีขาว มีประโยชน์เยอะประโยชน์มากมายค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ กำลังน่าทานเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นกำลังสวยเลย แต่จะยังไม่ตัดนะคะทุกคน วันนี้จะยังไม่ตัดค่ะ รอตัดพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆ รอให้ มีใบเพิ่มอีกหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ต้นกำลังสวยเลยนะคะเพื่อนๆ ให้ดูนะคะ อืม ลำต้นกำลังกรอบดีเลยนะคะเพื่อนๆ แต่จะยังไม่ตัดค่ะ ถาดนี้ทดลองนะคะเพื่อนๆ ทดลองทำทานผักมีประโยชน์มากมายค่ะ ต้นอ่อนถั่วทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ มีประโยชน์เยอะ มีสรรพคุณเยอะ เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ ทำ ถั่วทำผัก ออร์แกนิกทานกันนะคะเพื่อนๆ ปลอดสารมีประโยชน์เยอะดีต่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ มารีวิวผักต้นอ่อน ถั่วเขียวให้เพื่อนๆชมจ้า สวยงามกำลังน่าทานเลยจ้าเพื่อนๆ สวยไหมคะ แค่นี้ละค่ะ